ครับก่อนที่ทุกท่านจะไปชมคลิปนะครับฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเกษตรเพื่อชีวิตนะครับขอบคุณมากครับ
นี่แปลงนาข้างๆครับ
โควต้าแต่ง
คูโบต้า รถอุ้มแต่งครับ
เฮ้ยเก่าหาไม่ได้ว่ามันเหลือหลายว่า
รถไปกูไปรถยาวยังไหนไปเที่ยว
ป่าว่าเก่าหาว่าว่าการลงลงโบสถ์ด้วยก็หานะ
ตู้แต่งให้ฟางลงกลางร่องครับนี่ ฟางลงกลางร่องนะครับ เจ้านี้ จะมาเกี่ยว เอ่อนาข้างๆผมนะครับ ตัวนี้นี่นี่นี่นาผมครับนี่ ก็จะลงต่อนี่แหละครับ หมอบจูคูเลยพี่น้อง ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้เกษตรเพื่อชีวิตจะพาทุกท่านมาชม นะครับ วันนี้เกี่ยวข้าว ข้าวแปลงนี้จะเอาเป็นข้าวพันธุ์นะครับนี่ เป็นข้าวพันธุ์ นะครับ ทำเป็นข้าวปลูกปีหน้านะครับ
ตัวนี้แหละว่าตัวนี้นะเพื่อน
ตอนแรกว่าจะเอารถ เกี่ยวอุ้ม รถประกอบนะครับ พอดีมีน้ำนิดหน่อยก็เลยไม่กล้า รถรถ รถเกี่ยวอุ้ม รถใหญ่ไม่กล้าลงนะครับ พอดีรถ คูโบต้าเกี่ยวอุ้มเล็กมา เกี่ยวนาด้านข้างๆนี่นะครับก็คิดว่าจะให้ลงนะครับ รอดูว่าจะเป็นยังไง นะครับรถเกี่ยวคันนี้นะครับ ไปแต่งตู้กับแต่งปากมาใหม่นะครับ จะสังเกตดู ฟางนะครับนี่ฟาง วางกลางร่องเลยนะครับง่ายต่อการ รถอัดฟางนะครับ นี่รอดู ว่า ลงนาข้าวผมมันจะเป็นยังไงครับ ข้าวนี้ข้าวกขอสิบห้านะครับนี่ ที่จะไว้เป็นทำพันธุ์นะครับนี่ ตัวนี้ก็กขสิบห้าเหมือนกันแต่ว่า เขาน่าจะเอาไปตากไว้ กินนะครับของผมก็เอาไว้กินครึ่งหนึ่งไว้เป็นข้าวพันธุ์ครึ่งหนึ่งนะครับใครต้องการอยากได้พันธุ์ก็ ติดต่อได้นะครับ ใครมาเห็นรวงข้าวนี่ก็มันไม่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 ได้คิดว่าข้าวกขอสิบห้านะครับนี่ เดี๋ยวรอดูว่าเกี่ยวเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงครับ อุ้มแรกมาปล่อยครับ เกี่ยวได้น้อยๆก็ได้ได้อุ้มหนึงแล้วเนี่ย เกี่ยวได้สองแถวเองบ่ ฮะ สามอุ้มบ่ ถ้าสี่อุ้มก็สิได้สี่ตันแล้วเนาะ ปีที่แล้วมันได้สองตัน ปีที่แล้วได้สองตัน ปีนี้ถ้าได้สี่ตันก็แสดงว่าได้สองเท่าอ่ะ เบิ่งเม็ด ดูเม็ดข้าว เม็ดข้าวโอ้เม็ดดีเลยเม็ดงามน้ำ ว่าปล่อยให้มันสุกเต็มที่เด้ เม็ดหญ้าก็บ่ค่อยมีเพราะว่า ตัดรอบเดียวเองเด้ตัดใบเขา สวยอยู่ แล้วอุ้มแรกที่มาปล่อยครับ เดี๋ยวรอดูว่าเกี่ยวทั้งหมดมันจะได้เท่าไหร่ มีแต่คนมาเบิ่งห่วงเขาว่าว่ามันบ่แม่นห่วงเขามาดีหน่อยได้นี่ รวงข้าว แปลงนี้นะครับที่นับได้รวงใหญ่สุดนะได้สองร้อยเก้าสิบสองเม็ดนะ แต่ว่าบางรวงมันก็ไม่ได้นะถ้าตัวไหนที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆมันก็ได้ รวงมันใหญ่ ดู ระยะห่างครับนี่ ตัวนี้ผมหว่าน อัตราสิบ เจ็ดกิโลกรัมต่อไร่นะครับ เดี๋ยวปีนี้จะจะจะลดลงอีกให้มันเหลือสักสิบ สิบห้า สิบสองถึงสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่จะได้กอใหญ่ๆกว่านี้ครับ นี่มาปล่อยอุ้มแรกครับนี่ รถใหญ่น่าจะลงไม่ได้ก็เลยเอารถเล็กมานะครับพอดีเขามาเกี่ยวนาข้างๆ เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ หน้านี้มาตาก มาตากครับตาก ทำข้าวพันธุ์ แล้วก็เก็บไว้กินครับ เบิ่งเม็ด บ่ค่อยมีหญ้าครับบ่มีหญ้าแทบบ่มีเลยนะ เม็ดเป็นเม็ดเลยครับ เที่ยวแรกครับนี่อุ้มแรก ตันหนึ่ง ยัง คือสิได้ประมาณสี่ตันเพิ่นวะ น่า พวกรถไถมันวัดได้สี่ไร่กว่ามันก็คิดแค่สี่ไร่แต่ว่าลองเบิ่งว่าตัวนี้มันสิวัดได้เท่าไหร่ ถ้าสี่ไร่เกินครึ่งงานก็ตีเป็นหาไปเลย เกินครึ่งเลย ตากไว้กินก็ไว้ข้าวปูครับ ทำเป็นข้าวพันธุ์กขสิบห้า ใครๆมาดูข้าวก็นึกว่าข้าวร้อยห้า มาตรฐาน มันซ่อนเขา หน้ากวักไปทำมาพิเศษนะครับนี่ เกี่ยวข้าวล้ม เหลืออยู่นิดเดียวครับนี่ ครั้งนี้เอาไปแล้วสองอุ้ม สองอุ้มกว่าๆอุ้มละ อุ้มละตันนะครับ รถนี้อุ้มอุ้มละตัน ก็เหลืออยู่ฝั่งโน้นอีกนะครับ นาแปลงนี้วัด น่าจะ จี พี เอส วัดน่าจะได้สักประมาณห้าไร่ครับ ตีเอาห้าไร่นะครับ ถ้าได้ถึงสี่ตันเนี่ยก็ จะดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เอาไปใส่รถแล้วครึ่งลูก ก็ได้สองตันครึ่งแล้วครับ รอดูที่เหลือว่าจะได้ เท่าไหร่ นะครับ รถคันนี้ไปขยายหน้ากว้างมาพิเศษนะครับนี่ เล็กกว่ารถเกี่ยวใหญ่สักประมาณยี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ท้ายรถเป็นยังไงครับ ตัวนี้ ให้ทำให้ฟางลง ลงกลางร่องนะครับเพื่อที่จะได้ ถูกใจ รถอัดฟางนะครับนี่ ก็เดี๋ยวสรุปอีกทีว่าได้เท่าไหร่ครับ มาแปลงนี้นะครับเดี๋ยวปล่อยให้รถเกี่ยวเขาดำเนินการให้มันเสร็จก่อน รวงใหญ่ๆอย่างนี้ปีหน้าก็จะทำ สูตรนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ปล่อยอุ้ม รวมแล้วน่าจะได้สักประมาณ สามอุ้มกว่าครับเพราะว่ารอ ไอ้ตรงนู้นมันลงไม่ได้ครับ มันเละ กลัวว่าจะจมนะครับ ก็รอ มาอีกรอบหนึ่งเหลือประมาณ เกือบไร่หนึ่งนะครับ ค่อยมาเอาทีหลังรอให้น้ำ แห้งก่อน ก็ได้ประมาณ สามอุ้มกว่าๆนิดหน่อย ก็ได้ประมาณสามตันกว่าครับ แต่เกี่ยวยังไม่หมด ก็แค่นี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ สำหรับเกษตรกร นะครับที่ ทำนาแล้วก็ผมมาถือว่าผมประสบผลสำเร็จในแปลงนี้นะครับ ก็จะได้ จากสูตรแปลงนี้แหละนะครับ โดยวิธีการ ตั้งแต่หว่านระยะห่าง ของ ข้าวนะครับ สิบเจ็ดกิโลกรัมต่อไร่นะครับหว่านในแปลงนี้แล้วก็ มีสูตรปุ๋ยเริ่มแรกนะครับ ใส่สูตรปุ๋ย สิบห้า สิบห้า บวกกับยูเรียนะครับรอบแรกบางๆนะครับ ประมาณ ไร่ละยี่สิบกิโล นะครับ รอบที่สองก็สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับถุงหนึ่งก็ได้ประมาณสองไร่ แล้วก็ ฉีดฮิวมิก สลับกับฉีดฮิวมิกนะครับฟูเวตนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบนะครับปุ๋ยทางใบแปลงนี้ให้ปุ๋ยทางใบสองครั้งนะครับ ในช่วงกำลังตั้งท้องแล้วก็ช่วงกำลัง ออกรวงนะครับ ก็ช่วง กำลัง ออกรวงก็ให้ปุ๋ย มีปุ๋ย สิบห้า สิบห้าบวกกับ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ด้วยนะครับ แปลงหนึ่งแปลงนี้นะครับ เราก็มาดูกันว่า ปีหน้า จะจัดการยังไงเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็รถก็จะกลับก่อนเพราะว่ารอ ให้ ดินตรงนั้นแห้งก่อนนะครับ จะได้ มาเก็บทีหลังนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ มาดูการเก็บเกี่ยวข้าวปีนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแปลงนี้เอาเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ